สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ฮัตกี้พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬา ที่จะมาขมวดกระแสข่าวกีฬาโดยเฉพาะในวงการฟุตบอลนะครับ ข่าวแรกของวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีของบรรดาแข้งพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้นะฮะเมื่อมีรายงานว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยเตรียมปรับลดตารางการแข่งขันในซีซั่นหน้านะครับระหว่างวัน Boxing Day จนถึงช่วงปีใหม่ เพื่อให้นักเตะมีเวลาพักหลังจากกล่ำศึกในช่วงฟุตบอลโลกนะครับโดยเกมวันที่ 28 ธันวาคมเนี่ยจะถูกขยับออกไป เพื่อให้นักเตะได้พักผ่อนและก็ลดความเป็นกังวลนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะประกาศโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ในวันนี้นะครับคาดว่าน่าจะประกาศในวันนี้ โดยเกมช่วงปลายปีนะฮะจะแข่งขันกันแค่ในวัน Boxing Day วันสิ้นปี และวันที่ 2 มกราคม โดยการปรับเปลี่ยนตารางการแข่งขันเนี่ยเพื่อเบาภาระของนักเตะเกิดขึ้นก็เพราะว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาและเยอร์เกนคล็อปนะครับได้ออกมาบ่นว่านักเตะไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลยนะฮะในซีซั่นที่แล้ว โดยพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะกลับมาเปิดฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 6 สิงหาคม และการแข่งขันจะแน่นถนัดเลยฮะไปจนถึงวันที่ 12 และ 13 พฤศจิกายนโน่นเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยลีกก็จะหยุดแข่งเพื่อปล่อยให้นักเตะเนี่ยไปเตรียมตัวแข่งฟุตบอลโลกนั่นเองครับ ข่าวต่อไปนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียดายแทนให้กับนีล วอร์น็อกนะครับโดยอดีตกุนซือชื่อดังที่สมัยคุมคริสตัลพาเลซอยู่นั้นเนี่ยเขาได้เปิดเผยว่าเขาเคยปฏิเสธโอกาสในการเซ็นสัญญากับเวอร์กิล ฟานไดค์นะครับที่ในเวลานั้นเนี่ยมีราคาค่าตัวอยู่เพียงแค่ 5 ล้านปอนด์เท่านั้น เพราะว่าหัวหน้าแมวมองของสโมสรในเวลานั้นเนี่ยได้บอกกับเขาว่าฟานไดค์นั้นช้าเกินไป ก็คือวิ่งช้าเกินไป speed ช้าเกินไปประมาณนั้นครับเลยทำให้ฟานไดค์เนี่ยต้องย้ายไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันในเวลานั้นนั่นเอง คือจะบอกว่าแมวมองคนนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยทำอาชีพอื่นแล้วหรือยังครับ มีรายงานนะครับว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยหวังโกยเงินมากกว่า 200 ล้านปอนด์เลยนะครับจากการขายนักเตะออกจากทีมครับ โดยพวกเขาเนี่ยกำลังพยายามขายนักเตะหลายรายออกจากทีมนะครับเพื่อระดมทุนสำหรับการเสริมทัพ โดยล่าสุดมีรายงานพวกเขาตั้งเป้าไว้ว่า จะทำเงินได้ถึง 200 ล้านปอนด์เลยทีเดียวฮะ จะไม่ขายออกได้ยังไงครับ เพราะว่าพี่ฮาลันก็ค่าเหนื่อยแพงลิบลิ่วไหนจะตัวหลักของทีมหลายๆคนเนี่ยก็ค่าเหนื่อยกันมหาศาลเลยนะฮะ ต้องลดภาระของทีมลงบ้างก็ไม่แปลกเลยครับผม ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็เป็นข่าวของซาดิโอมาเน่ครับ โดยฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยนักข่าวคนดังได้เปิดเผยว่าพ่อณเดชน์แห่งแอนฟิลด์เนี่ยตกลงสัญญาส่วนตัวนะครับสัญญาปากเปล่ากับบาเยิร์นมิวนิกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยโรมาโน่เนี่ยได้รายงานว่ามาเน่เนี่ยบรรลุข้อตกลงด้วยวาจากับบาเยิร์นมิวนิกในเรื่องสัญญาส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว โดยการเป็นเซ็นสัญญา 3 ปีนะครับได้รับค่าเหนื่อยอยู่ราวๆ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และการเจรจากับลิเวอร์พูลเนี่ยก็กำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ลิเวอร์พูลเนี่ยรับทราบการตัดสินใจของมาเน่แล้วนะครับว่ามาเน่เนี่ยอยากย้ายไปบาเยิร์น และตอนนี้ดีลนี้ใกล้จะจบแล้วครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับข่าวที่ฮัสกี้เอามานำเสนอ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามเราในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ หรือแม้แต่ Line Official เราก็มีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและพวกเรานะครับ ในการผลิตผลงานออกมาให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินกันในทุกๆวันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ